กลับมาค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสามคนนะคะ ในรายการ Body Beauty ค่ะ by เจี๊ยบซิง วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับน้องเป็นนักกีฬาทีมชาติยิงเป้าบินสุดยอดเก่งมาก น่ารักมาก ฉลาดมาก ใช่ไหมพี่ซิง
ใช่ค่ะ รักเดียวของเจนจิรา
ถูกต้องค่ะวันนี้เรา
ไม่ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบต้องคัดค้านค่ะพี่เจี๊ยบต้องค้าน
โอเค วันนี้
ขอชื่อจริงนามสกุลจริงน้องดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้เราจะพบกับน้องเจนจิราศรีสงครามค่ะนักกีฬายิงเป้าบินทีมชาติไทย สวัสดีค่ะน้องเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูซีบอกแล้วเห็นไหมน่ารักใส่แล้วดูเราที่
ใส เอาไปเก็บได้ไหม
เจเช่นแล้วไปนั่งอยู่กับน้องเนี่ยทำอะไรอยู่ตอนนั้นน้องเจนตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็เอ่อเตรียมพร้อมนะคะไปแข่งขันกีฬาระดับ
เออ
World Champ ค่ะที่ประเทศ
ที่ไหนลูกที่ไหน
ที่ไหนคะ
ปักกิ่ง
คะที่ปักกิ่ง
ปักกิ่งประเทศจีน
อ่ารักกันที่ปักกิ่ง
ที่ประเทศจีนที่ประเทศจีนต้อง
ค่ะ
เราก็เคยไปปักกิ่ง
เรา ไปเราไปปักกิ่งมาโอ้โหเกือบแย่
เซี่ยงไฮ้ขอโทษ
เคยไปหรือยัง
<laughs> เคยไปแล้วค่ะเคยไป
แล้วเข้าเข้าเข้าไปในคาฟูเป็นไง
ไม่เคยเข้าคาฟูค่ะ <laughs> ทำไม
โอ้ยพลาดชีวิตนี้
พลาดพลาดแล้วเนี่ยพลาดแล้วเจนพลาดมากเลย
เกิดอะไรขึ้น แต่ต้องไปค่ะทำไมมีอะไรคะ
ต้องต้องไปลองไปลองดูนี่พี่เจี๊ยบกับพี่ซิงเกือบไปวางมวยกันมาแล้ว
เราเกือบจะไป <laughs> กับอาม่า
อาม่า
อาม่าเข็นรถ
อ่า
ไม่รู้
ชนพี่สิงห์
คือเรื่องเรื่องคือคนมันเยอะจริงอ่าประเทศนี้คนเยอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยแย่งกันแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
อ่า ใช่ อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้นี่นอกจากที่จะไป World Champion แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ตอนนี้ก็เรียนปริญญาเอกอยู่ค่ะ
โอ้ย
ดูสิเห็นไหมบอกแล้วเนี่ย
ด็อกเตอร์สาวเราด้อยอีกแล้ว
เราด้อยอีกแล้วเนี่ยปริญญาตรียังไม่จบในอภิพร
อื
อืม
มประสบการณ์สูงส่ง
<laughs> สาขาอะไร
ว่าที่ได้ไหมคะ
สาขาอะไรที่อยากรู้
สาขาอะไรสาขาอะไรอยากรู้
บริหารธุรกิจค่ะเป็น
อาเจ้ล่วงหน้าเลยเท่าแก่นี้
แต่ว่าเป็นด้านธุรกิจกีฬาและบันเทิง
อืม พี่ซิงพี่ซิงได้ได้
โอ้
อ่า
เป็นไงล่ะ
ได้ได้ยินได้ฟังมาว่าชอบทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วได้เงิน
ถูกต้องค่ะเป็นคนขี้งก
อุ้ยอนาคตเท่าแก่อย่างนี้แหละค่ะ
ใครใครใครก็ชอบกันทั้งนั้นแหละมันมีมีโปรเจ่กต์อะไรไหมลูกมีโปรเจกต์อะไรไหมคะหนู
ใช ก็ตอนนี้อะค่ะทำจบเนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ simulator ของยิงเป้าบินค่ะ
เออเป็นไงล่ะ
เราจะยิงปืนยังไงโดยที่ลดต้นทุน
อืม
ใช่ไหมคะเพราะกีฬายิงเป้าบินเนี่ยเป็นกีฬาที่สิ้นเปลืองมากแล้วก็
หมายหมายถึงว่านักกีฬาสามารถฝึกซ้อมกับไอ simulator ที่หนูคิดได้
อ่า
ด้วย
อาจจะแบบฝึกทางด้าน
อุ้ย
ทักษะ
จิตจิเอ่อจินตนาการหรือว่าการเอ่อความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นด้านนั้น
อืม เพราะว่าเพราะว่าเวลายิงจริงในสนามจริงเนี่ยมันจะต้องเจอลมไงใช่ไหมมีล่มมี
ใช
พี่จริงอยากทราบนิดนึงว่าไอเขาเรียกลูกที่เป็น
ทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
จานใช่ไหมคะที่สำหรับล่อเป้า
ค่ะ ยิงเป้าอ่ะฮะ
อันละเท่าไหร่คะ
เฉพาะเฉพาะเป้าเนี่ยประมาณสี่บาท แค่เป้านะ
แล้วเรายิง
วันวันหนึ่งยิงกี่
ยิง
วันหนึ่ง
เป้า
กี่เป้าอ่ะ
หรอเกือบสองร้อย
โอ
บ้าไปแล้วว่าสี่บาท
<laughs> เกือบสอง้ร้อยอ่ะ
ปิ้ง
ปิ้ง
สี่บาทปิ้ง
ปัง
สี่บาทแล้วลูกเท่าไหร่คะ
ลูกประมาณสิบ
เออลูกยิง
สิบห้าบาท
ตายแล้วรวมกันยี่สิบ
ยี่สิบบาทปิ้ง
ปัง
โอ้ย
เปลืองเห็นไหมว่าเปลืองจริงๆ
เออ
จริง
เพราะฉะนั้นเราเลยต้อง
เออเออเปลืองจริง
จริง
สร้างเครื่องตัวนี้
เปลืองจริง
พี่จริงอยากทราบนิด
ขึ้นมา
ใช่
นึงคือคือเริ่มแรกของการที่เราเล่นกีฬาประเภทเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งงบประมาณต้นทุนทุกอย่างของของน้องเจน
ของเราเองหรือเปล่า
ใช่เริ่มต้นทุกคนน่ะ
โอ้ต้อง ต้องรักต้องใจ
อืม
อืม
แบบแล้วก็ต้องมีความต่อเนื่อง
ไม่เขาเรียกบ้านรวยเว้ย
เฮ้ย
ต้องบ้านรวยบ้านรวยบ้านรวยถึงทำได้
ไม่คุณพ่อแม่เล็งเห็นไงคะว่าลงทุนได้
เออ
เออใครเป็นคนเห็นแววว่า
อ่ะ
ตอนแรกเลย
เฮ้ย นี่แหละต้องมาเป็นมือปืนในอนาคต
ป๊าป๊า
ไม่ใช่
อ๋อเป็นนักกีฬาทีมชาติมือเป็นเป็นเป็น
มา <laughs> ป๊าป๊าชอบยิงปืนอ่า
เหรอ
อ๋อป้าชอบยิงปืน
เขาก็เขายิงเล่นของเขา ไอ พี เอส ซี อย่างที่เราพวกเราไปเรียนกันมายิงปืนลูกโม่ใช่
อ่า
อ๋อจะบอกว่าน้องเจนเธอก็ไปเรียนยิงปืน
ไหมอ่า
เออปืนลูกโม
ปืนลูก่โม่ด้วยกันเป็นปืนพกปืนพกไปเรียนด้วยกัน
น้องน้อง น้องเจนรู้สึกมันแตกต่างกันยังไง
อุ้ยยิงไม่เป็นเลย <laughs> ยิงไม่เป็นเลย
นี่อย่าไปบอกเขานะว่าได้สกอร์เท่าไหร่
ค่ะ
เออสองร้อยเจ็ด
เห็นไหม
ขี้เหร่
สิบ
เห็นไหมว่า เห็นไหมคะว่าจริงๆแต่ละประเภทของปืนมันควรจะเป็น
มัน
ใช
สิ่งที่มีเรียน่รู้
ต้องเรียนรู้ต้องไปเรียนรู้ใช่ก็แล้วแล้วแล้วพอจับปืนครั้งแรกนี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่
สิบเจ็ดค่ะปืนก็ยิงเป้าบินเลยยิงเป็นปืน
เฮ้ยเราสามสิบ
อ๋อ
ยาวเลย
เจ็ดเรามือสั่นเทาตอนจับปืน
เออใช่
น้องสิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดตอนนั้นคิดอะไรอ่ะชอบมาชอบมา
ไม่เลยไม่ชอบเลย
อ้าว
อ้าวแล้วแต่ว่าพ่อชอบว่างั้นเถอะ
ใช่คุณพ่อชอบ
เห็นไหมนี่เดี๋ยวก่อนคือนักกีฬาส่วนใหญ่นะที่แบบเจ๋งๆดีๆเนี่ยตัวเองอะไม่ได้ชอบหรอกเหมือนพี่อะ
เป็น
ไม่ได้ไม่ได้ชอบยิมนาสติกก็ไม่ชอบเหมือนกัน
อ่า
อืม
แต่พ่อชอบเห็นเล็งเห็นแล้วว่าลูกเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่เล่นกีฬาเนี่ยโอ้โหชั่วได้ที่เลยอ่ะก็เลยต้องไล่ไปไล่ไล่ไปเล่นกีฬา
ไม่ใช่จริงๆว่าสภาพแวดล้อมของแต่ละครอบครัวมัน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 มีสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่รอบๆพ่อแม่
มันไม่เหมือนกันอ่าแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเล็งเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ว่าเอ้ยเด็กนะเข้าหากีฬาเข้าหาการศึกษาเข้าหาสิ่งที่ดีๆรับรอง
มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นนักนักหนูหนูขาหนูหนูต้องเชื่อพ่อเชื่อแม่นะลูกนะโตขึ้นมาเนี่ยจะได้ดีๆเด่งๆพี่
ใช่
<laughs>
เขาอ่ะหลังจากนั้นหลังจากนั้นสิบเจ็ด
อืมไม่มี
ค่ะ
ไม่ชอบ
ก็ก็รู้สึกว่าเออก็มันก็สนุกดีแต่ว่าเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้อินกับมันมากแต่พอเราเริ่มซื้ออุปกรณ์ซื้อ
อืม ค่ะ
หลายๆอย่างก็เริ่มมันเป็นชีวิตแล้วก็เลยต้องต้องยิง
อ๋อ มันเลยต้องยิง
ต้องยิงแหละต้องเล่น
แล้วก็คือชอบเลยยิงไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่ชอบ
อย่างสี่ปีแน่ รู้สึกว่า
สี่ปี
อย่างกระดูใจผู้ชายห่นึ่งคนเลยนะเธอสี่ปีเนี่ย
สี่ปีแน สี่ปีแน
สี่ปีสี่ปีนี่ต้องทั้งพยายามต่อเนื่องแล้วก็ไปอย่างสม่ำเสมอต้องซ้อมคือใครที่จะเป็นนักกีฬานี่ต้องฝึกซ้อมเท่านั้น
่ พ่อบาง
เดี๋ยวก่อนนะสี่ปีตกวันละเท่าไหร่วะ วันละกี่บาท
โอ้ ไม่อยากคิดเป็นเงินเลยพี่เจี๊ยบ
สิบแพงอ่ะ
โอ้แพงเนอะไม่ฉันไม่เล่นแล้วฉันเปลี่ยนใจแล้วกีฬาเนี่ย
อืม ไม่แต่ว่าสี่ปีนี่คือถึงถึงรู้สึกว่าเออเราเริ่มรักมันแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตเราแต่ว่าระหว่างนั้นก็คือโดนพ่อบังคับไปซ้อมบังคับปลุกตื่นไปเรียนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่จึงถามนิดนึงเอ่อพ่อแม่เลี้ยงน้องเจนยังไงอะ
อืม เลี้ยงแบบ
สไตล์แบบไหน
จริงๆเขาเลี้ยงค่อนข้าง
ตามใจมะ
ตามใจ
เชื่อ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 
เออ
ตามใจอ่ะคือเขาคือเขาจะแค่สติกแค่ว่าอย่าทำอย่ากลับบ้านดึกแค่เนี้ยอย่านอนข้างนอกบ้านอย่าไปเที่ยวต่างจังหวัด
ตามใจ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพักเรื่องกีฬาแป๊บหนึ่งจะถามเรื่องส่วนตัวหน่อย
แค่เนี้ย อ่า
โอเคโอเค
อ่า
มีมีวีรกรรมแบบร้ายๆไหมตอนเด็กๆเนี่ยร้ายๆเลยอะ
อุ้ยแสบไหมอ่ะ
ถ้าเด็กๆเลยก็ชอบตีตีคนแกล้งคนเนาะแต่พอ
ชอบแกล้งเขาดูหน้าตาสิเห็นไหมโตขึ้นมาหน้ายังร้ายเลยอะ
ไม่นะ
เฮ้ย
อุ้ยน้องหน่อมแนมพี่
ไม่จริงหรอกสวย
น้องน่ารักจริงๆน้องเขาน่ารักก็นั่งในอิจฉา
เจี๊ยบ ไปเล่นยูโดกับพี่
อืม ไม่ใช่
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นแล้วชอบมาชอบชอบแกล้งคนชอบแกล้งเพื่อน
เออชอบแกล้งคนชอบแกล้งเพื่อน
แล้วโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งทำอะไรมีวีรกรรมอะไรเด็ดๆแบบอยากเล่าให้คนทางบ้านฟังว่าเป็นอุทาหรณ์ได้ว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
ตีกับรถเมล์อ่ะตี
ฮะ
ยังไงล่ะ
กับคนขับรถเมล์
คนขับรถเมล์
คนขับรถเมล์เลยเหร้อ
โอ ในปั๊มแถวบ้านวันนั้นจะไปเรียนหนังสือเสร็จแล้วไอ้รถเมล์คันเล็กอะสีเขียวมัน
เออสีเขียว
สีเขียวอีกแล้ว
โอ้โห ใช่ไหม
เอ
มัน
อ
ใช่ไหมมันแสบใช่ป่ะเราไม่เราไม่ผิดไงเราไม่ผิดอ่ะเราไม่ผิดที่ไปตีกับเขาเปล่ามันมาเลยแล้วเราเดินอยู่มันมาปาดเข้ามาใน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 ปั๊มน้ำมันเออเราก็ตกใจดิวิ่งวิ่งไม่รู้จะไปทางไหน
เออ มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่อ่า อ่าฮะ ในปั๊ม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ขอถามนิดนึง
โอ้ตอนนั้นกำลังจะจบปริญญาตรีค่ะอืม
เอาก็โตแล้วโตละโตแล้ว
ก็โตแล้วโตแล้ว
ยี่สิบยี่สิบกว่าละอืมเสร็จ
อืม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 
ปาดเข้ามาปุ๊บอุ้ยแม่เราก็ตกใจ
อืม
แม่เจ้าพอมันลงมาเท่านั้นแหละมันทำลอยหน้าลอยตาไม่สนใจอุ้ยเราโมโหเราก็เลยแบบ พี่ทำไมขับรถแบบนี้อ่ะมีต่อต่อเราต่อเถียงอ่ะนิดนึงอุ้ยมันก็แบบประมาณว่าอุ้ยไม่ชนเลยอย่างงู้นงี้ว่าเราเราก็เลยโมโห
ต่อแล้วต่อเถียงอืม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  อืมอืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เสร็จเราก็ยืนเถียงมันอยู่ตั้งนานพี่ชายพี่ชายเขาขับรถมาส่งปุ๊บขึ้นไปบนรถเมล์ถีบมันลงมาเลย
อืม วาย
อุ้ย
เออพี่ชายพี่ชายก็ <laughs> แรงเสร็จพี่ชายก็ถีบมันลงมาเลยแล้วเจนก็เลยอุ้ยเห็นว่าพี่เราไปต่อยกับมันใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยหยิบไอ้ไอ้ที่ถู
ความที่รักพี่ชาย
ถูกกลัวพี่โดนเป็นอะไรเราก็เลยไปหยิบไอ้ที่ถูถูกระจกอะไปตีหัวมันใหญ่เลยไปตีหัวตีหัวตีหัวเสร็จไอ้
ถูก นี่แล้วมีคนดูไหมเธอ
มีเด็กปั๊มเด็กปั๊มไม่ห้ามผู้ชายมาห้ามเจน
จบข่าว
โอ้
มาห้ามเจนประมาณว่าอย่าไปทำอะไรเขาเราก็บอกว่าพี่พี่มาจับหนูได้ไงหนูเป็นผู้หญิง
เออ
เออทำไมพี่ไม่ไปห้ามเขาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเออผู้ชายไอ้พอจับแยกกันไปอ่ะ
เออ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  อ่ะฮะ
เขาก็เลยไอ้ไอ้คนขับรถเมล์มันบอกว่าเนี่ยถ้าเธอเหมือนกับประมาณว่าถ้าเธอเป็นผู้หญิงนะฉันเอ้ยถ้าเธอเป็นผู้ชายเออ
เธอเป็นผู้ชายอืมอืม
ต่อยมันไปนานแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นมึงขึ้นกูแล้วบอกอ่ะพี่เข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยมันกระโดดถีบหนูหนูหงายหลังเงิบลงไปหงายลงไปเลยมันถีบใช่มันกระโดดถีบเรา
นี่ เออ กระโดดทีบอ แหมจริงๆแล้วไอ้ ตุ๊ดเนี่ยไม่เป็นไรพี่เจี๊ยบ
เออ
ตัดตัดต่อเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ตัวเองละโอเค
เสร็จมันกระโดดถีบเจนเสร็จเจน
เรียบร้อย
อืม
ก็หงายหลังไปแล้วพี่ชายเจนก็เลยสู้กับมันใหม่อีกรอบหนึ่งมันวิ่งขึ้นไปบนรถไปเอาไม้
อืม
เออเสร็จแล้วมันก็วิ่งมาเราก็ไม่รู้ว่ามันเอาไม้เอามีดหรืออะไรใช่ปะ
เดี๋ยวแล้วตำรวจมาตอนไหน
ยังไม่มา
โอ้ยอย่าง
โอ้ยัง
หรอกเชื่อเถอะ
ตำรวจ
ใช่ไหม
ตอนมาตอนจบ
หนังไทยต้องมาตอนจบอืม
แล้ว
เสร็จเราก็วิ่งหนีดิวิ่งหนีแบบเฮ้ยมันเอามีดหรือเอาอะไรมาใช่ป่ะแล้วบอกเฮ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักอ่ะพี่ชายก็วิ่งกันกระเจิงเลยทั่วปั๊มอะไรอย่างเงี้ยเสร็จ
เอาพี่ชายไปด้วยหรือเปล่า อ่าฮะ
เออแล้วพอเห็นว่าเป็นไม้พี่ก็เลยยันมันยันมันก็ล้มดิมันตัวเล็กกว่าเสร็จก็เอาไม้ที่มันมาเนี่ยแหละตีมัน
อืม ถึงตำรวจไหม
อืม ถึงเพราะว่าเราไปกระทืบมันด้วยหน้าเนอร์มันพังมือแตกหัวแตกหมดด้วย
นี่คือนักยิงปืนนะคะทีมชาติไทย
แต่มันแต่ย้อนกลับไปเราไม่เอาแล้วพี่หนูกลัว
เธอคือเจนจิรา
เอออารมณ์ร้อนเหมือน
ไม่ตอน
อืม
กันนะ
นั้นมันตอนนั้นมันคือถ้าเป็นเราเราก็ต้องสู้ถูกไหมมาทำมาทำคนมาทำคนในครอบครัวเราเราก็ต้องสู้แต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนที่แบบว่าสวยๆอย่างเรานะลูกเราต้องยืนนิ่งๆลูกมาถึงปุ๊บมึงงี่เง่าปุ๊บยิงอย่างเดียวเลยเราต้องยิงมันลูก
ถ้าตอนนั้นมีปืนก็ไม่กล้ายิงอยู่ดีค่ะ
ถูกนะคะ
<laughs> กลัวเสียตังค์
ใช่อย่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราหลีกเลี่ยงได้เราหลีกเลี่ยงดีกว่าเรื่องแบบนี้มันแต่จ่ริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราถูกป่ะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงไปถูกไหมคะทีนี้เราพี่จะถามถามต่อหลังหลังจากที่แบบว่าพอพอในช่วงชีวิตที่มันเป็นวัยรุ่นเนี่ย
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
มีมีอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้ไหมแบบมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออพี่สิงห์เชื่อว่ามันต้องติด มีมีมีแอบไปชอบใครหรือว่าแอบอายอะไรอย่างนี้
เออจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยเออ
อุ้ย
บ้าง
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าช่วงพอเข้ามหาลัยนี้ เราก็หวังนะว่าเราเออ
เราก็หวัง
เออเรามีหวังนะเออฉันชอบจังเลยเนี่ยเราหวัง
หวังนะว่าจะมีหนุ่มมาจีบอะเออ
เออฉันก็หวังฉันก็ไม่เคยมี
หวังปะ
พี่ก็หวังพี่มียิ่งกว่าพี่เจี๊ยบอีก
<laughs> ไม่ อะ
หวังมาตลอดสามสิบเจ็ดปี
น้องเรียนเอแบกนะหนุ่มก็หล่อใช่ไหม
อ่ะเรียนเอ แบกกันนะเออ
อ่า เออหนุ่มก็ต้องหล่อแบบเอาวะปีหนึ่งถึงสี่มันก็ต้องมีสักปีหนึ่งอะ
เออ มันจะต้องได้บ้างแหละ
ไม่มี
จบกันเลยเจนเลย
เพราะเขารู้ว่าเราเป็นนักยิงปืนเขาก็ไม่กล้ายุ่งกับเราแล้วอืม
อ๋อ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยมีกุ๊กกิ๊ก
อะไรไม่ชอบผู้หญิงเล่นกีฬาเหรอสุขภาพดีพี่ไม่ต้องหนูหิ้วน้ำเองพี่พี่จะไปไหนพี่บอกหนูหนูเสิร์ฟ
ดิฉันไม่เป็นดิฉันดิฉันไม่เป็นดิฉันตัวไหนดิฉัน
พี่หนูจะ take care พี่รักหนูเถอะ
ดิฉันไม่เป็น